3 กฎหาเงินง่าย ใครที่คิดว่าเงินหายาก คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะถ้าคุณฟังจบแล้วคุณจะพบว่าเงินหาง่ายมากๆเลยค่ะ กฎที่ 1 ความเชื่อ คุณต้องเชื่อว่าเงินหาง่าย เงินถึงจะหาง่าย แต่ถ้าคุณมีความเชื่อว่าเงินหายาก เงินมันก็จะหายาก เพราะคุณจะมองเห็นแต่อุปสรรคและปัญหา แต่ถ้าคุณเชื่อว่าเงินหาง่าย คุณจะมองเห็นโอกาส เห็นความเป็นไปได้ และเห็นช่องทางในการสร้างเงิน โลกของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยคน2จำพวกนะคะ จำพวกแรกก็คือคนส่วนใหญ่เลยค่ะ เขามักจะมี mindset ที่เรียกว่า poverty mindset หรือ mindset ของความขาดแคลนและความยากจน คนกลุ่มนี้จะเชื่อว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความขาดแคลน ถ้ามีคนได้สิ่งหนึ่งก็ต้องมีคนเสียสิ่งหนึ่ง เหมือนชิ้นเค้กก้อนหนึ่ง ถ้ามีคนเฉือนชิ้นเค้กชิ้นหนึ่งไปแล้วเนี่ย เค้กชิ้นนี้ก็จะค่อยๆร่อยหรอลงไปและหมดลงไปในที่สุด แต่ในขณะที่คนอีกจำพวกเขาจะมี mindset ที่เรียกว่า abundant mindset หรือ mindset ของความมั่งคั่งและความร่ำรวยค่ะ คนกลุ่มนี้เขาจะเชื่อว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ทรัพยากรและสิ่งต่างๆ มั่งคั่งเหลือเฟือและเพียงพอสำหรับทุกคน จากเค้กก้อนเดิมค่ะ ถึงแม้จะมีคนเฉือนไปแล้วก็ตาม แต่เขาก็เชื่อว่าเราสามารถผลิตเค้กก้อนใหม่ๆขึ้นมาได้ เป็นรสชาติใหม่ๆ ขยายสาขาร้านเค้กออกไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีจำกัด เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องมีและต้องปรับจูนเลยคือคุณต้องมี mindset ของความมั่งคั่ง คุณต้องเชื่อว่าเงินหาง่าย เงินก็จะหาง่ายค่ะ กฎที่ 2 กฎแห่งความเพิ่มพูนค่ะ เงินจะหาง่ายมากๆเลย ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่หมั่นเพิ่มพูนความรู้และทักษะอยู่เสมอ การที่คุณคิดว่าเงินมันหายาก เพราะคุณขาดทักษะและขาดความรู้ในการหาเงิน คุณก็เลยรู้สึกว่ามันยากที่จะหาเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้และทักษะมากมาย คุณจะสามารถใช้ทักษะของคุณในการหารายได้จากหลากหลายช่องทางหลากหลายโมเดล เปรียบเทียบเหมือนอาวุธอะค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีอาวุธอยู่รอบกายเลย มีทั้งมีดดาบ มีทั้งธนู มีทั้งปืนสั้น มีทั้งปืนยาว ถ้าคุณมีอาวุธครบมือเลยอะเวลาคุณไปสู้รบสนามไหน คุณก็จะไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวหรือมันยาก ไปสนามนี้คุณใช้ธนู ไปสนามนี้คุณใช้ปืนยาว แต่ถ้าคุณไม่มีอาวุธรอบกายคุณเลยอะคุณจะรู้สึกว่ามันยากมากๆ ในการที่จะชนะข้าศึก ให้เห็นภาพเลยนะคะ สมมติว่าคุณมีทักษะในการไลฟ์สดอยู่แล้วจาก Facebook มาก่อน วันนี้ถ้าเขาบอกว่าให้เรามาไลฟ์สดใน TikTok คุณก็จะไม่รู้สึกว่ามันยากถูกไหมเพราะว่ามันก็คือการไลฟ์สดเหมือนกัน มันมีเทคนิคคล้ายๆกันแค่ปรับเปลี่ยนแพลตฟอร์ม แต่ถ้าคุณไม่มีทักษะในการไลฟ์สดมาก่อนในชีวิต วันนี้พอให้บอกไลฟ์สดใน TikTok คุณก็จะรู้สึกว่ายาก คนที่บอกว่าเงินมันหายาก เพราะว่าตัวเขาเนี่ยขาดทักษะและความรู้ในการหาเงินค่ะ คุณต้องเพิ่มพูนความรู้และทักษะใหม่ๆ ในการหาเงินอยู่เสมอ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเงินมันหาง่ายมากๆเลยค่ะ กฎข้อที่ 3 คือการยืนยันกับตัวเองค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องมีความเชื่อที่ทรงพลังมากๆ ว่าโลกใบนี้มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เงินหาง่ายถูกไหมคะ แต่หลายคนบอกว่าครูคะทั้งชีวิตเนี่ยมันถูกปลูกฝังว่าเงินมันหายาก เงินมันไม่ได้หยิบได้ตามต้นไม้ กว่าจะหาเงินได้เลือดตาแทบกระเด็น พ่อแม่ปลูกฝังมาจนมันฝังแน่นอยู่ในจิตใต้สำนึก หนูจะทำยังไง คุณก็สามารถสร้างความเชื่อใหม่ ๆ เป็นน้ำดีแทนที่คุณจะต้องหมั่นสื่อสารประโยคดีๆ ประโยคที่มันสื่อถึงการหาเงินง่ายๆ ความเป็นไปได้ในการได้รับเงิน ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สื่อสารกับตัวเอง self talk บ่อยๆ ค่ะ เช่น ฉันเป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงิน การหาเงินสำหรับฉันมันง่ายยิ่งกว่าการปอกกล้วยเข้าปาก ฉันเปิดรับประตูสู่ความมั่งคั่งทุกทิศทาง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันหาเงินได้ง่ายง่ายสบายสบาย ให้ประโยคเหล่านี้มันฝังไปสู่จิตใต้สำนึกของเรา ถ้าคุณยืนยันกับตัวเองด้วยประโยคแบบนี้บ่อยๆ สร้างความเชื่อที่ดีบ่อยๆ คุณก็จะเริ่มมีความเชื่อว่าเงินมันหาง่าย และมันจะส่งผลมาที่การกระทำของคุณค่ะ นั่นก็คือคุณจะเป็นคนที่หาเงินได้ง่าย นั่นเองค่ะ นำทั้ง 3 กฎนี้ไปใช้ในการหาเงินกันนะคะ แล้วทุกคนจะพบว่าเงินมันหาง่ายง่ายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูอุ๋ยด้วยนะคะ